หลายๆคนที่กำลังวาดรูปการ์ตูนอยู่นะคะ จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถสร้างคาแรคเตอร์ให้กับตัวการ์ตูนที่ตัวเองวาดได้ ทีนี้เราจะมีวิธีแก้ยังไง หลินมีเทคนิคค่ะ ส่วนตัวนะคะคิดว่าไม่ต้องรอให้ถึงช่วงที่เราวาดรูปจนเก่งเลยก็ได้นะ ก็คือระหว่างที่เราฝึกวาดไปอยู่เนี่ย เราก็ค่อยๆใส่ชีวิตให้มันใส่ไลฟ์สไตล์ให้มันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม detail ลงไปให้ตัวการ์ตูนของเรา ถ้านึกอะไรไม่ออกหา reference ไม่เจอ วาดอะไรดีคะ วาดตัวเองดีกว่า อาจจะเป็นตัวเองในช่วงวัยไหนก็ได้ อย่างหลินอย่างเงี้ย หลินจะวาดตัวเองตอนเด็กๆ ที่แบบเป็นเด็กอ้วนๆ กินทั้งวันตัวอ้วน ผมยาว หยักโศก ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรพวกเนี้ย เราเอาสิ่งที่เป็นเรามาก่อนนะคะ ใส่ความเป็นตัวตนของตัวเองเข้าไปก่อน สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอิน สิ่งที่เราทำบ่อยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภายนอกทั่วๆไปก็ได้ อย่างพวกชานมไข่มุกอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็น prop ที่แบบสร้างภาพจำให้คนจำได้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราวาดลงไปบ่อยๆเนี่ย คนที่เขาดูงานของเราเขาก็จะจำได้แล้วมันก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ของเราเองค่ะ อีกหนึ่งทริคนะคะที่น่าเอาไปใช้ก็คือว่าพยายามวาดตัวการ์ตูนของเราให้มันธรรมดาที่สุด อย่าไปหวือหวาเยอะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องวาดมันบ่อยๆใช่ไหมคะ ยกเว้นคนที่ชอบวาดการ์ตูนแนวแฟนตาซีนะ พยายามใส่ความเป็นมนุษย์ปกติเข้าไป แต่ว่าเป็นมนุษย์ปกติที่มีคาแรคเตอร์ เห็นไหมคะว่าความเรียบง่ายความธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่เนี้ยมันสามารถเข้าไปอยู่ในใจใครหลายๆคนได้ ถ้าเริ่มวาดคาแรคเตอร์ตัวเองจนนิ่งแล้ว แล้วก็อยากวาดตัวการ์ตูนตัวอื่นๆต่อ พอจะหา reference ได้หรือยังคะ ก็ง่ายๆเนอะ เป็นคนใกล้ตัวเรา เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อน เป็นคนที่เรารู้จักที่เขามีคาแรคเตอร์บางอย่างน่าเขียนถึง เอามาเป็น reference ได้หมดเลย ทีนี้ก็น่าจะวาดการ์ตูนสนุกกันขึ้นแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า <laughs> ขอให้สนุกกับการวาดรูปนะคะ จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูกันเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เขินจังเลยทำไมต้องพูดอะไรแบบนี้